สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ก็ ลุงช่างนะคะกับเบามืดนะคะ มาต่อท่อนะคะ ให้อ่าบ้านสวนลุงเต่านะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จากช่องเสือพาไปนะคะ ต้องขอบคุณต้นฉบับด้วยนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้น้องปุ๊เป็นเวรเฝ้าโดมนะคะ ก็เลยไม่ได้เดินทางไปกับ อ่าสวและพี่ๆนะคะ กับทางคุณลุงนะคะ ก็อ่าเฝ้าวังปู่นะคะดดูแลพื้นที่อ่า ต้อนรับ เอฟ ซี เดินทางมากราบไหว้นะคะ ก็เข้ามาแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ชมคลิปให้อย่างน้อย สี่ถึงห้า นาทีเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เราก็มาดูไปด้วยกันนะคะ กับทางคุณลุงนะคะ แล้วก็เบามืดนะคะ ต่อท่อเนาะ เป็นการต่อท่อน้ำนะคะ ให้บ้านลุงเต่าแม่ยุพินนะคะ ก็เป็น เอฟ ซี นะคะที่ มาอยู่เป็นเพื่อนบ้าน
อีกอันหนึงอยู่ใส่ละของเฮาอยู่อันหนึง
เขาเรียกว่า เพื่อนบ้านที่วังปู่นะคะ ก็เป็น เอฟ ซี ของคุณลุงคุณป้านะคะ ก็ชมคลิปกันไปยาวๆกันไปนะคะ ดู ความ น่ารัก
ไป เสียงเขานี่นะ
ทางสวนะคะว่าลุงจะแกล้งอะไรอีกไหมนะคะ
กาแก่สามปอนด์ครึ่งครึ่งนะ
เขียน
ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สามปอนด์ครึ่งครึ่ง ขอด้ามเสียมเด้เมื่อกี้คุณกี้เด้ของเฮาแล้วเมื่อกี้ ถ้าแม่นก็ของเฮาแล้วมันกินนั่นล่ะของเฮาแล้วนั่นน่ะ
อันนี้แล้วของเฮาน่ะข้อยจำได้ อันนี้ของเขา
นั่นล่ะของเฮาแล้วนะ
อืมแม่นแหละเราอยู่ข้างในด่านใช่ไหม
แม่น
อันนี้นะของเขา
แม่นล่ะของเพิ่นนี่
เก็บแล้วบอกว่าให้ผมกับเก็บ
ด่านจกเลยครับ
นะโอ้ยถ่าที่จอก็บ่ได้เอาจะถ่าพงสุดาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่น
ถอยหลังไปเตะขวดเขาลมซะทางหลังน่ะ
เอารถ
มึงฮู้
ไปซื้อแทนเดียว
มึงฮู้กันนี้เดี๋ยวน้ำบัก
ทำไมเป็ดวิ่งไปวิ่งมาน่ะนะ วิ่งไปซ้ายวิ่งไปขวาน่ะ
อึ้งแม่เบน อึ้ง
ก็ได้ลงเหรียญอยู่ว่าน้ำ
ลุงแล้วลุงเต่าลุงว่ายอยู่นี่มึงว่านสามสี่รอบแล้วว่ายนะ
โอ้
เนี่ยแล้วลุงว่ายเลยเนี่ยเราเป็ด
แต่น้ำมันน่าว่ายอยู่นะน้ำใส
ลงดูลงดูลงดูกำลังไปเบิ่งเท่าโตนน้ำมัน
เป็ดเวลาเป็ดมันลอยแล้วก็ปล่อยเป็ดลอยซะก่อน
กูอ้ายทู่เราเอาไปเลี้ยงเป็ด
จะบินอยู่เทิงหมดแล้ว
มักว่ายน้ำเมื่อเราเอาเรือมาหย่อนมัน
จะบินอยู่เทิงหุ่น คุณมันก็เปียกบ่ยังก็หยิบเปียกบ่ เดี๋ยวจับกล้องนี้
อืม อะไรพงสุดาทำอะไร
เบิ่งลาดเล่ากัน
ลึกไหม อ่ะน้องเป็ดมาแล้วน้องเป็ดนะฮะ
นั่น
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
เลิกของเลิก
โอ้ โหสระลึกมากเลยเพราะว่า ยกมือแล้วยังไม่พ้นเลย
โอ้ยน่าไหว้เนาะโอ้ยสระนี้น่าไหว้จังเลยอ่ะ
เออน้ำมันใสไง
หือ
บ่ามืดลงไปแล้ว น้องเป็ดนี่จะขึ้นเลยน้องห่าน
โดดลงน้ำจุ๋งเลยเมื่อกี้
มันลอยผ่าน
โอ้
โอ้น้ำลึกนะเนี่ย
ซ้ำนั่นบ่เฮ้อ
อ๋อ
อยู่ๆก็กระโดดลงน้ำเลยฮะ
ประมาณถึงคอ ผลหมากรากไม้ก็ติดลูกแล้วนี่นะฮะ
ต้องเฮ็ดทางให้มันขึ้นมันลง
อ๋อเป็นทางขึ้นลงให้น้องเป็ดน่ะเหรอ ทางขึ้นลงให้น้องเป็ด
มันขึ้นลำบากมันก็ไม่อยากลงเนาะน้ำมันลึกเดี๋ยว
อ๋อ
นะมันมันต้องขุดเป็นพักเป็นพักเป็นบันไดให้มัน
เป็ดมันเป็นเป็ดเอง
รับอีกแล้วรับอีกแล้ว
มันเคยเกิดเป็นเป็ดเหรอเนาะ
อะไรนะ
รู้ใจ
รู้ใจเป็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หยาบ่ลุง
โอ้ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลยคู่หูเราคู่หูเราทุกเรื่องเลยนะเนี่ย
รู้เรื่องไหม
อ๋อมันต้องรู้ใจเป็ดไหน
เอ
นั่น
ไม่อยากลงเพราะว่ามันขึ้นลำบาก
อเอาเอาเอา เอ
แต่หม้อน้องมันห้องด้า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 
อเอา อืม
เออเป็ดมันยังตัวเล็กอยู่มันขึ้นลำบากมันก็ไม่อยากลง
อืม
แม่นบอกมันว่าน้ำเจ้าแบบนั้นบอก
อืม
รู้สึกดาร่าจะมีประสบการณ์รอบรู้ทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้ยขอให้เดี๋ยวว่า เก็บผักหวานเขาได้ลูกหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้ยังหยอดอยู่ ข้าได้หมูอยู่ ต้นนั่นก็หลายต้นนี้ก็หลาย
บ่แม่นบ่อันเอาเอาตีนกอดต้นไม้ไว้แล้วบัดนี้อันสองมือเก็บนั่นน่ะ
ต้นนั่นก็หลายต้นนี้ก็หลายเขาไปเขาก็ได้โลนึงแล้ว เพิ่นยังมีต้นแรกอยู่ ดกแต่ได้เฮ้ยดกแต่ได้เฮ้ย ตัวใดนะไข่เจียวบ้านหลาย
นี่
อ๋อนี่เหรอ
ไข่เจียวมาแล้ว
ไข่
เจียวนี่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 
มีลายด้วย
พูนดุดไปได้เฮ้ยบานเอาแล้วของเก่าขึ้นเก่าเนาะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
มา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 ทางนี้เร็ว
ข้างหลังข้างบนหลัง
ไข่เจียวจะลงน้ำไหมเนี่ย
เอ๊ะ
อะไรอะ
แอนทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
พ่อก็ยังไม่ทันเดียวก็ยังไม่ทัน
เขา แกล้งคนอื่นเขา
ยาที่พี่ห่วงยางไม่ได้เด่นอยู่บ่
ห้องยางกัน
ดูน้องไข่เจียว
นั่นไงน่ะ
ไข่เจียวโอ๊ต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  โอ๊ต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  โอ๊ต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  โอ๊ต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  โอ๊ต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 
เอาไข่เจียวขึ้นมามาไข่เจียว
โอ้อันนี้มันไข่เจียวนะ
นี่ละ เจ้าสิเอาไปบ่ เอาวิ่งแล้ว อันนี้ละไข่เจียวจะไปอยู่ในโคกหนองนา
ปล่อยผ้าเย็นปันนี้ก็ไว้ตั้งกล้าไทยขอเบียวเนาะ
ไข่เจียวไข่เจียวกันเลยเนาะ ต้องเรียกว่าไข่ตุ๋นเออรู้แล้วต้องเรียกว่าหมูตุ๋นหมูตุ๋นมันถึงจะ
เขามีชื่ออะไรจะไปเรียกเขาอย่างอื่นอีกเดี๋ยวมันก็งง เดี๋ยวเขาก็สับสนไปหมดเอ๊ะตัวลงค่อยชื่ออะไรเนาะ
ไข่ตุ๋นหมูตุ๋นเนี่ยมันก็จะมาเลย
โอ้มันไม่มาหรอกคิดจะเอามันไปตุนนั่นแหละ
ว่าแต่เราไปใช้แต่มันหา
เฮ็ดหยังบัดนี้
ทุ่มหนึ่งว่ามั้ง เงียบกิ๊บเลยงานไว้ก็บ่เปิด
มือแมวหายแล้วยายตื่นขึ้นมาหายแมวหาย
มือไม่ประดาจะไปใส่เมื่อวาน นอนกัน
ไอ้ผมเศร้า มันมีคนเกี่ยวเนาะ